ฮัลโหล นี่มาอยู่ในเกมอะไรอีกแล้วเนี่ย
เย้
คนดูบอกเมื่อไหร่ Minecraft จะมาสักทีวะ
เย้
ใจเย็นฮะ ใจเย็น
เย้
ใจเย็นฮะ
ใจเย็นไม่ได้แล้ว
ใจเย็นฮะ ตอนนี้เรามาพาแก่ลงเรื่อย
สคัด สคัดเย้
ๆ คัดมัน
เกมในตำนาน
ว่างฮะ เหมือนจะว่างนะไม่มีอะไรทำกัน
บ้าเหรอ
โอเคนะ
เขาเรียกว่าต้องพักแป๊บหนึ่งไหมคะไม่ต้องห่วงไม่ รอไปก่อนเพราะว่า
รอไปก่อน เพราะว่า โอเค
ว่าไงดี
เรามีปัญหาทางเซิร์ฟเวอร์นิดหน่อยแค่นั้นแหละ
พูดไม่ถูก เออ
เอาเป็นว่ามีปัญหาขัดข้องเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วช่วงนี้คือช่วงซ่อมหรือไงเนี่ยมันเล่นเกมเนี่ย
ต้อง ไม่มีเลยนะ โอ๊ย จะมัวพูดภาพอยู่ใหญ่เราไป Circus กันเถอะ
เย
เย้้ ตบมือ
เราเชื่อว่าเกมนี้คนที่อายุเยอะๆกับเกิดทันนี่รู้จักแน่นอน
นะ เราต้อง
โอ้
ไป โดด
มีกระตุกเล็กน้อยหนึ่งปานกลางปิงเยอะ
เขาเรียก bullet time ฮะ มันเป็น bullet time
โอ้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 
นั่น bullet time ทำผิดฮะ
อะไรวะเนี่ย
ในแคปนะ
ตรึงตรึงตึงเงา
ต่อไป โอ้โห
เย้ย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 
โดดไปแล้วอ่ะ เกมนี้ฮะมันมีจังหวะอยู่ฮะ ถ้าเกิดคุณโดด โอ้โห
อ้า ว
ถ้าคุณโดดผ่านนะ ทุกอย่างพร้อมนะ และไอเนี้ยยากสุดฮะ โอ้โห นี่เป็นแค่เซิร์ฟฮะ ด่านแรกๆครับ อย่าเพิ่งดีใจไป
โอ้ยเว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 ้ย
อุ้ยเฉย
เว้ยหวัดเจียว
นะ
โอ้โห
นี่เป็นเกมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เกมยุคแรกๆที่หวัดเสียวดีจัง
อีเวนต์ นะ เขาเรียกว่า event
อ้า
time อะไรสักอย่าง ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เย
ยุค้แรกๆที่ทำให้เราหวาดเสียวกันขนาดนี้
เอ้ยเอ้ยไม่ทัน
ไม่ยอมไป โดดไม่ยอมไป
มันโดดอะแต่มันไม่ขยับ
โดดไม่ยอมไปกันนะแก๊ป โอเคฮะ เห็นไหมฮะว่าห่วงแต่ละห่วงนะฮะ เราจะเก็บแต้มได้แต้มละ100เลยนะครับ แล้วมันกระตุกอะไรครับเนี่ย ไม่ยอม มันไม่ยอมมาอีกแล้วฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ แค่หางเหิง
เดี๋ยวหางไหม
หางเหิงไม่นิดหน่อย
ใจเย็
เกมมัน
น
โอ้ไม่ยอมโดดครับ มันมี bullet time ฮะ มันไม่ยอมโดดนะ
จะรอดกันไหมเนี่ย
ด่านแรกก็ไม่รอดกันแล้ว
เย
เย้
เพลง้ ดักแก่มากมาย
นะ เราโดดไปเรื่อยๆนะ
เฮ้
ไอ้ยุย
ย ไม่ถึงแล้ว
ก็ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เย้
เย้รอดตายแล้วสิงโต <chuckles> ตบมือ
เย้
สิงโตรอดตายแล้วครับ
สิงโตบอกผมเสียวหะเสียวหางจะไหม
นะโอ้โหตอนนี้แหละอันนี้ hardcore ครับ
โอ้ยกระตุก
เอาละ ระวังฮะลิงลิงลิง
เอ้ยเอ้ย
กระตุกกระตุก
กระตุกซะหวัดเสียว
ครับนะ
หวัดเสียว
หวัดเจียวใจเย็นๆใจเย็นๆ ตื่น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 มาแล้ว โอ้โห ลิงนะลิง <chuckles> อันนี้ <chuckles> มีการถอยตามนะ
ไม่กล้านะไม่กล้าดิเนี่ย
10 เมตรแล้วครับ โอเค เห็นเวทีแล้ว โดยไป เย
เย้้ฉลุยฉลุย
ตบมือตบมือตบมือ
เฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย
<chuckles> ขัดสนิมกันหน่อยนะ โอ้โห
เอ้ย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 
มีหลายคนสงสัยนะว่าไอเนี่ยมันถังหรือลูกบอลกันแน่ <chuckles>
เย้
เย้ โอ้โห มีการ double โชว์นะฮะ
เว้ยนี่ไม่กล้า
อันนี้ไม่ไกล <chuckles> อันนี้ไกล
ไม่เสี่ยงดีกว่า
นะครับ
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
ถึง โอ้ยเขากะระยะดีนะครับ นี่ แตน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 
อืม เอ้ ย
เย้ยโอ้โห double โชว์โชว์
โชว์เหนือโชว์เหนือเอ้ย
เอ้ยกระตุกกระตุก
กระตุกทีทำกลัวเลย
นะ เออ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  <laughs> กระตุกกระตุก
ตกทำไม
ต่อไปก็ <laughs> โอ้โหรู้สึกเหมือนตัวเองแบบอยู่หลังเขามายังไงไม่รู้ <chuckles>
สิงโตยังไปไม่ถึงไหนเลย
สิงโตยังไม่ไปเลยฮะ เอ้ยไม่ยอมโดดไม่ยอมโดดไม่ยอมโดด ครับเกมเมอร์ระดับ เล่น Call of Duty ผ่านภายในอาทิตย์เดียว แพ้เกมบ้าบออย่าง Circus นี้นะ <chuckles> พระเจ้า
โอ้ย
<chuckles> บ้าบอมาก
อุ้ยอุ้ย
แล้วใจจีจี <chuckles> แหม มีการหลอกรู้มีการหลอกนะ
เอาเรากดผิด
นะ
ดีนะไม่ได้กดเคลื่อนที่ด้วย
นะ เยี่ยมฮะ <chuckles>
เอ้ย
คิดดูครับผมเล่น Call of Duty ระดับ hard นะ แล้วผมไม่ผ่านด่านแรกนี่นะโอ้พระเจ้าช่วย
เย่ได้ชีวิตเพิ่มด้วย
โอ้โห ต่อไปครับ hardcore แล้วตอนนี้
เออ
โอ้มาฮะมาฮะ
เอ้ย
โดด โอ้โหโดด โอ้โห อาจจะ <chuckles> อาจจะ <chuckles> ร่วงลอดช่องนะร่วงอร่อยเลย <laughs> เอาแหละ โอเค โอเค ซีเรียสแล้ว ซีเรียส ซีเรียสแล้ว ซีเรียส ไม่ผ่านนี่อายคนดูแย่
เดี๋ยวเลยนะพิธีกรหลักพิธีกรหลัก
พิธีกรหลัก นี่มันต้อง non-stop non-stop มันต้อง non-stop นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหวาดเสียวหวาดเสียว
ระวังอันนี้อย่าเสี่ยงเถอะ
แหมเดี๋ยวเสียฟอร์มเดี๋ยวเสียฟอร์ม โอ้โห มา
ไปเลย
ติดกันสองอัน เฮ้ โอเย่โอเย่
เย้ผ่านแล้วเย้
เย่ นะครับ เกมนี้เล่นได้สมัยเด็กครับ สมัยเด็กฝีมือเป็นยังไง ตอนนี้ก็ฝีมือเป็นอย่างนั้นแหละ
เอางั้น นึกว่าตอนเด็กฝีมือยอดเยี่ยมแต่โตมาฝีมือมันตก
ก็ยังอยู่กัน <laughs> ไม่พัฒนา เป็นพวกย่ำอยู่กับทีฮะ
บ้าเหรอ
เงือ ไปแล้ว ไปแล้ว
ย่ำกับที่แล้วกระโดดข้ามลิงทำไม ไม่ใช่นะ
มันลิงไปเรื่อยๆฮะ อันนี้ อย่า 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 เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงลิงเอ้ยอย่า
ลิง
bullet time โอ้โห bullet time <laughs> มี bullet time โชว์
ระวัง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 
นี่
หวาดเสียว อุ้ย
โอ้โหนะฮะ นั่นแหละ
ข้ามลิงไปเย
เย้่ เฮ้ <laughs> ผ่านมาดิ
ไม่ลุ้นน้ำตาไหลเลย
ภูมิใจ ภูมิใจ เอาละ ตอนนี้นะฮะ ด่านที่ผมเกลียดที่สุด <laughs> มาแล้ว
โอ้ โห
เย้ยอย่าตก โอเค อย่า bullet time โอ้โห นั่นไง <laughs> นั่นไง ร่วง ร่วง game over เลยฮะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
โอเคนะครับ 4 นาที เฮ้ย stage 4โดด นั่นแหละ โดด นั่นแหละ ถึง โอ้โห หวาดเสียว 100 เมตรแล้วครับ เย้ย โอ้โห หวาดเสียวเหลือเกิน โอ้โห เกมนี้กดดันมากนะจริงๆ <laughs> ผมว่า Silent Hill นี้ตกไปเลย <laughs> ทำให้กดดันมาก จี อย่าลอดช่อง อย่าลอดช่อง โอ้ my god มีการลอดช่องนะ
โคก
โอเคครับ มีให้ลองอีกใหม่อีกตัว เอาให้ผ่านนะ เอาให้ผ่าน โอ้โห หวาดเสียวเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย เย
เย้
้ เย้ โอ้โฮ
มือสั่นไปหมดเลย
โอเคครับ โอเคครับ
เตะท่านี่อะไรเนี่ย
โอ้
โอ
โอ้แม่โจ้
้ my god
โอ้แม่เจ้า
จะรอดไหมเนี่ยอ้า
<chuckles> โอ้แม่เจ้า จบครับจบครับ
เย
จบค้รับจบได้แล้วครับ <chuckles> ผมว่าจบได้แล้วครับ
จบแค่นี้เถอะ
จบแค่นี้ เดี๋ยวคนดูจะบ่นมากไปกว่านี้
พักโฆษณาเฉย
โอเคเปล่าเรามาแค่โฆษณาคั่นเวลากันเฉยๆนะแล้วมาอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
มีมาให้ช้ำใจเล่นนะ
โอเคไปเถอะ
โอเคไปพอๆครับ <chuckles> ลาไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ
ครับ <chuckles>
<laughs>